แม่ทำไมไม่สวัสดี
โอ้ยลืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องขนุนทำอะไรคะ
มาขุดดิน
ขูดมะพร้าว
ขุดมะพร้าว
ใส่อะไรคะ
ใช
ใส่ขน่มตาลค่ะ เดี๋ยวรอชิมฝีมือน้องขนุนนะคะ
<laughs>
ว่าจะทานได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้หนูทำเองเลยนะ หนูขูดมะพร้าวเป็นนะคะ ทำยากไหมคะ
ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่เก่งมากค่ะ ต้องขูดให้หมดนะคะ ง่วงนอนแล้วเหรอคะ
ยังคันเฉยๆ
โอเคค่ะ ได้เยอะหรือยังคะ โอ้โห
อ้าว <laughs>
โอเค เดี๋ยวหนูตั้งใจขูดก่อนนะคะ ขูดมะพร้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะทำขนมตาลนะคะ
ไม่ทำตอนนี้เลย
ต้องแช่ข้าวเหนียวก่อน1 คืนค่ะ แล้วต้องไปหาใบตองอีกค่ะ เราก็ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อตาล เนื้อลูกตาลนะคะ สีเหลืองๆมะพร้าวต้องได้เยอะๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะทำขนมตาลให้ชิมนะคะทุกคน
ไม่มีทุกคนหรอก
นะคะ <laughs> หนูล้างมือหรือยังคะ
ยังแล้ว
ล้างมือแล้วนะคะ ค่ะ ครับ
เดี๋ยวขุดก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้ได้เยอะยังคะ โอ้เยอะแล้วค่ะ
เดี๋ยวขุดให้เบิดก่อนจะให้ดู
ใช่ ค่ะ
น้ำด้วย
ใช่
นี
ไหนลูกไหนฝีมือน้องหนนโอ้โห
่
เก่งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ยังไม่ให้ดูน้ำเลย
อันไหนน้ำคะ น้ำ น้ำน้ำ
นี่ไงน้ำเขาจะเทหนูจะเทให้ดูน้ำ
อ๋อค่ะ อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวมีประโยชน์นะคะ
ดูนี่
โอ้โห หนูก็เฉาะมะพร้าวแล้วนะน้ำ1แก้วค่ะ แต่มันมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ
ดูนะตอนเทเนี่ย ตอนเทห้ามเทแดงนะ
เหรอ
มันจะหกเนี่ย
ค่ะค่ะ ต้องทำเบาๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเทให้ดูค่ะ แล้วหนูจะไปให้ใครทานคะ
เงียบปะ
ไปให้ย่าปักเลยนะคะ
แม่
กินไม่ได้แม่ปวดฟันค่ะ
นี่
เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดี
ค่ะ กางเกงหนูชำรุดค่ะ
สวัสดี แม่ไหนดูสิ